อย่าไปเชื่อ เราใช้หู วัน นุ่นใช้หู วัน ใช่ค่ะมิจฉาชีพทั้งนั้นแหละพวกนี้ หากินง่ายดาย หนูให้เวลาอันนี้อีกสองนาที ให้เวลาซองสีขาวอีกสองนาที นะจ๊ะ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้กี่บาทแล้วเดี๋ยวหนูจะมาดันสีแดง ให้อีกโอ้ จะห้าร้อยบ้านแล้วพี่พี่ จะห้าร้อยบ้านแล้วพี่พี่ทุกคน จะห้าร้อยบ้านแล้วจะห้าร้อยบ้านแล้ว เดี๋ยวห้านาทีสุดท้ายหนูมาดัน หนูมาดันแบบ นี้ นะคะแบบแบบหลอดนะ อ่ะเดี๋ยวดันเลยเดี๋ยวดันเลยดีกว่า ดันเลยดีกว่าดันหลอดสีแดง ตอนนี้อยู่ที่ สองแปดเก้า สองแปดเก้า รีบเลยฮะรีบเลยฮะพี่พี่แม่แม่ทุกคน เร็วเร็วเร็วอุ้ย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 จะห้าร้อยบ้านแล้วจะห้าร้อยบ้านแล้วพี่พี่ สี่เจ็ดเก้าแล้วใครปิดห้าร้อยบ้านให้ทีเดอร์ ใครปิดห้าร้อยบ้านให้ดีเดอร์ให้ทีเดอร์ให้ทีเดอร์ สองหกศูนย์ จริงเหรอ พาราดีมากพาราเซตามอล ปีเตอร์
เลิกไปแล้ว ไปไหนเหรอ
เดี๋ยวมันก็ออกไป
ปีเตอร์มันกว่าไอ้อ้วน คนเยอะมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับใช่เมื่อคืนสมุทรปราการอ่ะคนเยอะ คนเยอะมาก ตอนลงจากรถพี่ๆแม่เขาก็รออยู่ตรง ออกันเต็มเลย แล้วนุ่นต้องไปรำไงนุ่นต้องลงไปรำนุ่นก็เลยรีบ คือไปแต่งตัวก่อนแล้วก็ขึ้นมาก็รำโชว์ แล้วก็เลยมาถ่ายตอนเลิกเพราะว่าพี่ๆแม่เขารอกันเยอะ ก็เลยถ่ายตอนเลิก กดได้เลยฮะ น่าจะต้องชำระเลยนะคะพี่ลองกดดูก็ได้ว่าประวัติของพี่อ่ะ มันมีการประวัติแบบของตีกลับยกเลิกสินค้าไม่รับสินค้าหรือเปล่าถ้าถ้ามันมีประวัติแบบนั้นตตเขาก็จะปิดกั้นการเก็บปลายทางค่ะแต่ถ้าไม่มีประวัติ คือรับของตลอดอะไรตลอดเงี้ยปลายทางก็ก็จะเปิดให้นะครับตตก็จะเปิดปลายทางให้ครับ มีปลายทางครับมีปลายทางหมดนะคะแต่ว่ามันอยู่ที่พี่ตตเขาเขาบล็อก account นั้นหรือเปล่า บล็อกคือหมายถึงว่า ถ้าสมมุติคนที่กดแล้ว ชำระปลายทางมาตลอดแล้วรับของมาตลอดเขาก็จะเปิดให้นะคะตตเขาก็จะเปิดให้นะคะเพราะมีระบบ ส่งรีฟูแล้วก็ มีปลายทางด้วยครับมีมีมีทั้งสองระบบเลยเปิดทั้งสองระบบเลยแต่แค่ว่าตตอ่ะเขาพิจารณาประวัติ account นั้น ด้วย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 ตัวเขาเองนะคะไม่ใช่นุ่นนะ พี่ตตนะ ลองกดดูนะครับลองกดดูนะครับ นี้วันโอ้ห้าร้อยสามสิบเจ็ดบ้าน โอ้ หกร้อยไหม กว่าจะหมดเวลาตอนนี้อีก อีกอีกอีกสิบห้านาที อีกสิบห้านาทีหมดเวลาเดี๋ยวนุ่นจะดันอันนี้ให้อีกสิบนาทีอีกห้านาทีเดี๋ยวจะมาดันซองให้โอเคไหม เดี๋ยวจะขึ้นอันนี้อีกปักอันนี้อีกสิบห้านาทีอีกอีก อีกสิบนาที นะครับอีกสิบนาที ขอบคุณมากๆครับห้าร้อยวัน ขายให้เขาได้ห้าร้อยบ้านหนูก็โอเคแล้ว จริง กดในตะกร้าได้หนูจะปักหมุดไว้ให้นะคะหนูปักหมุดไว้ให้นะพี่ๆ <coughs> ปักหมุดไว้ให้นะคะ ปักหมุดไว้ให้ปักหมุดไว้ให้ เอ่อ พี่ตอตอเขาพิจารณาค่ะภูเก็ต ลองดูค่ะเพราะว่ามันจะมีขึ้นว่าถึงประมาณกี่ เอ่อวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะพอเวลาเรากดเนี่ย ในหน้านั้นอ่ะมันจะขึ้นให้เลยค่ะว่าเราจะถึงประมาณวันที่เท่าไหร่ ใช่ อืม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 
อืม
ฉันแบบอยู่ไหน
ไม่เอา
อืม
มันไม่ขายมันไม่ดึง
มามามา หลอดเป็นแบบไหนแกะกันเลยเพราะว่ายังไงนุ่นก็ต้องใช้อยู่ดี แกะเลย โอ้โห พี่ดูนเอากรรไกรในห้องให้หน่อย ไม่ได้ หลอดเป็นแบบนี้ฮะนี่หลอดเป็นแบบนี้ ถึงการไวมากขอบคุณค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะ ด้วยทุกๆอย่างอ่ะที่เวลาไลฟ์แบบเนี้ยเขาก็จะทำการ แพ็คตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับมันไม่ใช่เป็น pre-order นะคือเขามีสินค้าของเขาอยู่แล้ว แล้วก็แพ็คคืนนี้ อย่างของนุ่นเนี้ยนุ่นก็ถ้านุ่นถ้านุ่นขายของตัวเองอ่ะนุ่นก็แพ็คคืนนี้ พรุ่งนี้ขนส่ง อะไรอ่ะขอ
เอาอันนี้มีกันนะ
คุณสุวัสสิริพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ พิมพ์ว่าอะไรคะพิมพ์ใหม่ไหม พิมพ์ใหม่ไหมให้โอกาส ซื้อมาก พิมพ์ใหม่ไหมให้โอกาส ลองดูได้เลยค่ะน้องลูกตาลน้องดูน้องดูในไอ้นี่ดีกว่านะว่าว่ามันถึงประมาณกี่เอ่อประมาณกี่วันถึงแล้วก็ ดูเวลาเรากดสั่งอ่ะมันจะมีขึ้นอยู่แล้วว่าว่าว่าแบบว่าถึงวันที่เท่าไหร่ระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย นะคะ กดดูได้เลยมันมีขึ้นนะจริงๆแล้วอ่ะ อ่ะไม่กล้าไม่กล้าจะพิมพ์อีกแล้ว ไม่กล้าจะพิมพ์อีกแล้วคุณสุวัสดิ์ ไปไหนแล้วเอ่ย ใช่ค่ะ วันนี้หยุดค่ะแต่ก็ดีค่ะที่ได้หยุด ได้นอน <laughs> ได้นอนพักเสียงพักอะไรบ้างนะครับ
จัดการจัดการจัดการนี่ให้ยายหน่อย
สงสัยนิ้วเบียด
จัดการที่สองตัวนี้ให้ยายหน่อย อยาก
เรื่องปลายทางพูดหลายรอบแล้วนะ <laughs> เรื่องปลายทางพูดหลายรอบแล้วนะแบบน้องแบบ
หอบเลยหอบโอ้ย
ก็หนูกดดูเองได้เลยค่ะทุกอย่างอะระบบอะจริงๆอะกดดูเองได้เลยว่าของหนูเปิดปลายทางไหมอะไรไหมอะไรแบบเนี้ย <laughs> พี่อธิบายจนพี่ๆแม่เขารำคาญแล้วเนี่ยจน
ไม่แล้วก็มีหมอน
จนเขาแบบว่าเขาจนเขาเบื่อแล้วว่าเรา
หมอนอยู่ข้างนอก หมอนที่หนูวางไว้ข้างนอก
<laughs> ลองกดดูก่อนนะครับกดดูก่อนนะกดดูก่อนน้องลูกตาลแล้วหนูก็
เอากลับบ้านด้วย หมอนที่มันเป็นลายเขียว อยู่ข้างนอกไม่ใช่ตัว
หนูก็ดูคือมันจะมีขึ้นเลยแหละว่าของหนู หนูกดดูก่อนถ้าหนูเคยสั่งของในตอตอเนี่ยหนูต้องกดดูก่อนกดดูก่อนว่าของหนูกี่วันจะถึงของหนูมีปลายทางเปิดไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าหนูถามคนขายอ่ะ คนขายเขาจะไม่ค่อยรู้อะไรตรงนี้เพราะว่าเขาอยู่กันทั่ว หลายจังหวัดนึกออกไหม เออเขาอยู่กันทั่วหลายจังหวัดหนูต้องกดดูของหนูก่อนหนูอยู่ที่ไหนของหนูเนี่ย ประวัติการซื้อเนี่ยหนูอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือคือจริงๆในระบบตอตอมันง่ายมาก ตอตอมันง่ายแบบว่า ใช่ คือหนูกดดูของหนูก่อนเลย นะคะแต่ถ้าแบบมันมีปัญหาว่าแบบว่า พี่คะหนูกดหนูกดสีแดงแต่หนูอยากได้สีขาวหนูเปลี่ยนได้ไหมคะอันเนี้ยพี่ตอบให้ได้ว่าเปลี่ยนได้ค่ะหนูไปกดเอ่ออันเนี้ยออกแล้วหนูมากดสีขาวใหม่อย่างเงี้ยโอเคได้
หัวชาร์จ หัวชาร์จ
อืมลองกดกดของของหนูดูก่อนเลยหนูกดของหนูดูก่อนเลยเพราะว่าถ้าถามคนคนขายอ่ะ
เออ
เขาจะอยู่กันทั่ว
หัวของยายเป็นแบบไหนเป็น
อืม
เป็น
ใหญ่หรือ
ใหญ่
ใช่ค่ะ อืม หนูไปดูของหนูก่อนนะหนูไปดูของหนู
แบบนี้เลย
มันจะมีของหนูมีอันเล็กอะ
ก่อน
ใช่
ของหนูมีแต่หัวเล็ก
ถ้าคนเคยสั่งแล้วไม่รับของตอตอจะยกเลิกไม่ให้สั่งปลายทางนะเด็กๆตอตอเขาจะบอกเอง
หัวชาติ หัวชาติเสียบตรงนี้แหละเสียบตรงนี้แล้วก็
ของหนูข้างล่างนะ
ใช่ค่ะตอตอเขาจะบอกเองนะคะเป็นหน้าที่ของตอตอเขาจะบอกเองว่ากี่วันถึง ถึงระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เราจะได้รับประมาณ
ยายจะเสร็จแล้วยาย
ภายในวันที่เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย
เสียบตรงนี้
อ่าแล้วก็
พรุ่งนี้
คือจริงๆแล้วอ่ะในระบบหลังบ้านของแบรนด์เนี่ยเขาจะเปิดทุกอย่างแล้วมีปลายทางมีชำระ
เอาหัวไปด้วยนะ
ได้ยายเดี๋ยวเอาให้
เงินมีอ่า เครดิตนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยคือเขาจะมีระบบพวกนี้อยู่แล้วแต่มันอยู่ที่ตตเขาพิจารณาประวัติไอ้เขานั้นว่า เออปลายทางควรเปิดให้ไหมเพราะว่าเคยมีการยกเลิกของ บ่อยครั้งเขาก็จะปิดตรงนี้ไปเพื่อก็ให้เราชำระเลยเพราะว่าเขากลัวว่า เราจะเป็นเป็นของตีกลับอะไรเงี้ย เด็กๆน่าจะเยอะ ใช่ฮะหนูชินแล้วไลฟ์หนูมีแต่เด็กๆขวัญใจฟ้าน้ำนม
พร้อมยัง
ขวัญใจฟ้าน้ำนม ใช่ค่ะใช่ค่ะ ลองดูของของตัวเองได้เลย
วันยายอยู่ไหนเนี่ย
นะคะ อ่ะ หนึ่งเด้อสองเด้อสวัสดีพี่กันเกินครับอุ้ยจะหกร้อยบ้านแล้วทำเป็นเล่นไปนะ
เอาได้แล้วห้าร้อย
ตอนแรกห้าร้อยจะหกร้อยบ้านแล้วอีกห้าบ้านครบหกร้อยแล้วเด็ก
ไม่ใช่ของเราลูก
ใช่
มีส่งมาบ้านถึงด้วยนะ
พี่ดำดงใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ
ทางบ้านทางพี่ต้อม
ตอนนี้เป็นนุ่นอยู่ค่ะแต่ถ้าเล่นเรื่อง
ทางพี่ต้อมสั่งไปส่งมาทางบ้าน
ถ้าประกาศเรื่องตามรักคืนใจ
มันก็ไปส่งมาทางเรา
วันนั้นก็จะเป็นอินทิราแล้วก็เป็นดำดงค่ะ
ส่งมาหายายเฉยเลยอีกกระสอบ
แต่ตอนนี้เป็นนุ่นนะคะไม่ใช่นะคะ
กระสอบกระสอบถุงใหญ่เลยนั้น
อันนี้เป็นแบรนด์พันนาราค่ะ
ให้
ของเขาดีจริงขอบคุณมากค่ะ วันนี้วันอาทิตย์แล้วพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนกันหรอ
อืม
นอนไหมมันสามทุ่มแล้วนะ นอนไหมนอนก่อนน้องๆนอนก่อนนะ
จ้า
น้องนอน สั่งเพิ่มราคาใกล้หมดพอดีโอเคเลยครับพี่การ
แล้วเราก็รอ
โอเคเลย
รอไปเก็บของให้ไอ้พวกหมา เปิดได้ เปิดได้
โอ้
โอ้ย
โอ้
เบาหวาน
ยครับเมืองแห่งอนาคต
เกิน เขาว่าร้อย
แล้วมันมีเบาเบาหวานด้วย
เอาเวอร์เกิน
ไม่เป็นไรหนูไปนอนเถอะน้องน้องลูกตาล หนูหนูนอนดีกว่าพี่ว่าเพราะว่า
ดูดูดู
หนูนอน
ถึงเลย
เถอะเพราะว่าพรุ่งนี้ไปเรียน
อันนี้
หกร้อยบ้านแล้วขอบคุณมากครับ อีกหกนาทีสุดท้ายหกนาทีสุดท้ายหนูจะเปิดเป็น ซองซองขวดแดงให้ ซองขวดแดงให้จะยังอยู่ในพารา เจ็ดสิบเก้าบาทฮะ
นู่นนู่นนู่นไปหา
เจ็ดสิบเก้าบาทฮะ
ไป ไปหาพี่ตูนเร็ว
พี่เกิน ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไปโน้นไปเถอะ
มานี่มานี่
ซี อี โอ พันลาด้วยนะคะ
มานี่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 ไปนี่เร็วตามยายเร็วเร็วไปไปเร็ว
ขอบคุณค่ะ
มานี่มานี่
ดีๆจะมาอีกเมื่อไหร่จะมาวันที่สิบเอ็ด
เดี๋ยวสามคนสี่คนไปนู่นเลย
นะครับสิบเอ็ดรอกดเลย เพราะ ให้จำนวนจำกัด นะครับ
มันมีน้ำไหมทูน
มีอ่ะ
โอเคไหม เข้าใจตรงกัน
เอาไว้ของน้องลูก อ่ะทำไมอ่ะ
โอเค
อ่ะไม่กินอีก
สิบเอ็ด เดี๋ยวจะมาเปิดให้แต่ให้เวลาจำกัดแล้วก็
เนี่ยไม่ไปกิน
ทำไมไม่กิน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดพอดีครับวันนั้น
เลยโห
เนี่ยไปกิน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดพอดีนะฮะ
ไป
พี่เนี่ยไปกินข้าวไป
ไปกินข้าว
ไปมากินข้าว
รอรอ
อะไรลูก ทูนแล้วชอบตามใจมัน
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าทุกคนเร็ว
เดี๋ยวโอ้ยมาเดินดูกันเมื่อก่อน
เจ็ดเก้าทุกคนเร็ว เจ็ดเก้าทุกคนเร็ว
นะไปกินข้าว
เหลืออีกห้านาทีสุดท้าย
มามาละ
อีกห้านาทีสุดท้ายฮะ อีกห้านาทีสุดท้าย อุ้ยอันนี้ใครแน่ๆ
โอ้ย
อันนี้คือยักษ์
แค่วิ่งชนประตูเขา
อันนี้คือยักษ์อันนี้คือซองแดงนะคะอันนี้เป็นซองอ่าขวดแดงนะครับ
ขังมันทั้งหมาทั้งคนมัน
แบบนี้กับแบบนี้เหมือนกันเนื้อครีมจะเป็นอ่ารองพื้นนะครับเนื้อครีมจะเป็นรองพื้นนะพี่ๆแม่ๆทุกคนอันนี้คือ
กูปิดประตูให้อยู่
อันนี้จะเป็นรองพื้นนะคะเป็นรองพื้น เป็นรองพื้นนะครับ หกร้อยบ้านแล้วว่าไอ้อ้วน
โอ้โห ตอนแรกว่าจะเอากี่บาท
ตอนแรกหนูขอสามร้อยบ้าน
แล้วก็เพิ่มเป็นห้าร้อยแล้วก็ไปหกร้อย
หกร้อยบ้าน นาวานันเนี่ยกินข้าวค่ะคือไปหาพระพี่เลี้ยงเขาที่ตามใจเขามากๆก็คือพี่ทูนนั่นเอง อันนี้จะเป็นหลอดสีแดงนะครับ เจ็ดเก้าตอนนี้อ่ะเผื่อใครอยากได้หลอดสีขาวเดี๋ยวปักให้เวลา คือตัวนี้ปักมั่วมาก หุย หกเก้า หกเก้า ทุกคนได้หกเก้ารีบกด อะไรวะน้าอะไรวะน้าอะไรวะน้า <laughs> นี่ขำอ่ะอ้วน หกเก้าตลกมากตลกมากตลกมาก ตลกมากอะไรกันนะคะน่า เหลือสามนาทีสุดท้ายหกเก้าหกเก้ากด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  ตัวนี้จะเป็นเนื้อไฮบริดนะครับอันนี้ปกป้องนะแต่ว่าไม่ปกปิดตัวนี้ปกป้องไม่ปกปิดปกป้องนั่นหมายถึงว่าทางผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ผู้ชายเขาจะชอบใช้มากตัวเนี้ยเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อไฮบริดเนื้อสีขาวแบบทาลงแบบว่ามันไม่มีรองพื้นตัวเนี้ยไม่มีรองพื้นมันก็เลยไม่ปกปิดแต่ว่ามันกันแดดได้ดีมากๆอะไรหกเก้าอะไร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  อะไรกันนะคะ อะไรกัน หกเก้าได้อย่างไร อ่ะพูดหกเก้าได้อย่างไร อืม อะไร งงไหม อีกสามนาทีลงละ อีกสามนาทีลงละ ดึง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  ดึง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 
น้าสายชนเสียแล้วนะ
เออเขาไม่ไหวแล้วไง
พ่อ พ่อของเพื่อน
พ่อของไอ้เฟิร์น
เออ
นาตุกอะ
อืม
เขาไม่ไหวแล้ววันนั้นนาชาก็บอกว่า เขาทำอะไรไม่รู้ตัวแล้วอะ วันนั้นอะนะ ที่เขาไปงานอะแล้วเขาบอกว่า ยาก็ล้ม ยาก็ล้มเขาล้ม
ล้มบ่อยย่าล้มบ่อย
อืมแล้วก็ แล้วก็น้องสายชนก็เอ้ยน้องน้องชนนะสายชนเขาก็เดินแล้วเขาก็อึ แบบไม่รู้ตัว เขาเป็นมะเร็งไง แล้วเขาแบบเดินแล้วก็แบบอึ ลาดไม่รู้ตัว หกเก้า มันเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ด้วยจริงๆเราพูดจริงว่า เราพูดจริงไม่ติงนัง เราพูดจริง โอ้โหทุกคนเอ้ยอะไรกันวะน่ะ ตุยแน่ตุยตุยตุยเย่ตุยเย่ สระผมแล้วนะทุกคนที่ผมตรงนี้ก็คือแบบว่า เมื่อตอนกลางวันเราไปทำธุระมา ตื่นสิบเอ็ดโมงอะคิดดูด้วย เป็นไปได้ไงอะ ตื่นสิบเอ็ดโมงทุกคนทึ่งหมด เป็นคน แบบเป็นคนปลุกยายด้วยอะ งงปะงงกับตัวเองเหมือนกัน ทำได้ไงวะ
จะนอนไว้สิบเอ็ดโมงครึ่ง
คือ ทุกคนจำวันนี้ให้มันดีเลยนะว่าวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดปีสองพันหกแปด
มันมาแล้ว
นุ่นตื่นสิบเอ็ดโมง ทำไมวะน่ะ
เบิกตัวยักษ์
ได้ค่ะ ได้เลย
พอเบิกตัวยักษ์
ได้เลย
เชิญค่ะ
เออ
เบิกตัวไอ้ยักษ์ โอ้โหทำไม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 หาปีเตอร์ไหมลูกไปหาปีเตอร์ไหมว่าอะไรมาทำมาทำมาทำมาเอา
มา มา นี่นี่
ไม่ได้ถามหาแฮะ
อ่ากระโดดขึ้นมาอึ๊บนี่อึ๊บนี่อึ๊บนี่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 
อ่ะ โอเค โอเค
นี่โอ้โห เอ้ยลิ้นมันออกมาข้างนอกเลยนะ
มานี่นี่ มานี่เรามา
ไอ้วานมันชอบแบบว่า
หลอกให้กระโดด
โอเค
มาเนี่ยเนี่ย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดอะ
อืม
สิบเอ็ดสิบเอ็ดอะ
ดีมาก
มาเออ
ขนม
หนึ่งสองสามโอเคโอ้โห
เป็นกล่องไอ้นี่ด้วยลูก แต่งกล่องเพื่อเป็นช็อกโกแลตอะไร
โอ้โห อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดอย่าอย่าแง้มเขา
จบ มานี่นี่
อย่าแง้มเขาอย่าแง้มเขา
โอ้ย
โหทุกคน อุ้ย
งาน
มา
ของจริง
อย่าหมาหลอก
ของจริงพี่ๆหนูจะลงไลฟ์แล้วนะขอบคุณทุกคนนะคะที่ support ขอบคุณทุกคนที่ support มาตลอดขอบคุณทุกคนที่มันเกินคาดวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากๆเลยเด้อขอบคุณมากๆเลยเด้ออะไรนะ
เอา
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเจอกัน
ไม่รู้
เอาไปทิ้งเลย
เออครับมาครับมา
ไอ้อุ้มเหมือนพูดเหมือนง่วงนอนอ่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะครับปิดไปที่หกร้อยห้าบ้าน
มาเร็ว
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่ support กันมาตลอดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวใครที่รอรักแร้เนาะ โอเคเราเจอกันวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด อย่าลืมนะครับมีจำนวนจำกัดนะพี่ๆแม่ๆทุกคน bye bye ขอบคุณครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
หลับไหม
Good night
หลับไหม
ไม่ได้ มันเหมือนพะว้าพะวงไง มันเหมือนแบบ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไรไม่
บ๊ายบายฮะ